ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ค่ะอย่างที่เกริ่นไว้ตอนช่วงเปิดรายการเลยนะคะว่าเราจะมาทำความรู้จักเพิ่มกันกับคำว่า Unit Link ค่ะไม่รู้จักในช่วงเวลาแบบนี้อาจจะไม่ได้แล้วนะคะซึ่งวันนี้คนที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะได้รับเกียรติจากทางคุณสุรกิจพิทักษ์ภากรนะคะนักวางแผนการเงินจากสมาคมนักวางแผนการเงินไทยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะจริงๆอยากจะให้คุณสุรกิจช่วยอธิบายให้พวกเราเข้าใจก่อนดีกว่าเพราะบางคนเนี่ยอาจจะยังมองภาพของประกันชีวิตออกไม่ออกเลยนะมันมีกี่ประเภทยังไงบ้างคะ
ครับ อ๋อครับ คือประกันชีวิตเนี่ยปกติโดยทั่วไปจะมีอยู่ประมาณ4ประเภท
ค่ะ
นะครับก็ประเภทที่1ก็คือเป็นประเภทที่เบี้ยประกันต่ำที่สุดเลย
อืม
ก็คือเหมาะสำหรับคนที่อาจจะมีเขาเรียกว่า budget หรืองบประมาณที่น้อยแล้วก็เน้นคุ้มครองก็คือเขาเรียกว่าแบบประกันแบบชั่วระยะเวลา
ค่ะ มีระยะเวลากำหนด
เขาเรียกว่าเป็นหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเทอมเช่นเป็นเทอมเราเทอม10ปี5ปี20ปีนะครับแบบเนี้ยคือ
อ๋อ ค่ะ อืม
วัดกันจะวัดกันไปเลยว่า20ปีเนี่ยสมมติถ้าทำแบบเทอม20ปีนะครับก็ดูว่าถ้าเกิดระหว่าง20ปีเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ค่ะ
ก็เท่ากับว่าเราไม่ได้อะไรคืนนะฮะ
อ๋อแต่ว่าเป็นการคุ้มครองให้ 20
คุ้มครองที่สูงใช่เหมือนเรา budget เราน้อยแต่เรากังวลใจแบบลูกยังเล็กอยู่เลยยังมีหนี้สินอยู่เลยอย่างเงี้ยเราก็ควรจะเฮ้ยเราแต่เราไม่อยากจะเสียเบี้ยประกันที่สูง
อ๋อ ค่ะ
ก็เน้นแบบนี้
อืม
อันนี้คือแบบที่หนึ่ง
แบบที่หนึ่งก็จะเหมาะกับคนที่อาจจะไม่ได้มีเบี้ย เยอะมาก
มีงบประมาณเยอะนะฮะตรงนี้นะครับ
อืมค่ะ
ส่วนแบบที่2ก็ต่อจากแบบเทอมหรือแบบช่วงระยะเวลาก็คือแบบตลอดชีพ
ค่ะ ค่ะ
ตลอดชีพก็คือแบบที่เน้นคุ้มครองเหมือนกันนะครับแล้วก็มีระยะเวลาการจ่ายเบี้ย ที่กำหนดได้แล้วแต่บริษัทรับประกันเช่น10 ปี
อืม ค่ะ
คุ้มครองตลอดชีพ20ปีคุ้มครองตลอดชีพอย่างเงี้ย
หมายถึงจ่ายไป10ปีแต่คุ้มครองตลอดชีพ
ตลอดชีพตรงนี้ลักษณะแล้วแต่แบบของแต่ละบริษัทละแต่สิ่งที่ต่างกันคือคำว่าตลอดชีพมันถึงอายุส่วนใหญ่ก็คือ 99ก็คือ่ส่ง20คุ้มครอง99เพราะงั้นเนี่ย
ค่ะ แบบประกัน ค่ะ ใช ก็ดูเลย
มันจะไม่มีคำว่าครบ10ปีแล้วหมดกันไม่มีละก็คือ
อืมไม่ได้ fix ที่ตัวอายุ
ใช่ก็คือส่ง20
ค่ะ
ปุ๊บหลังจากนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรละคุ้มครองเป็นมรดกไปถึงอายุ99อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่เน้นคุ้มครองเหมือนกันแต่ต้องการวางแผนมรดกระยะยาวด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือสมมุตินะฮะว่าอันนี้จะมีต่างกับตัวแบบเทอมคือมันจะมีมูลค่ากรมธรรม์ที่วันที่เราสมมติเราส่งครบ20ปีแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ไม่อยากได้คุ้มครองต่อละเกิดวันนั้นอยากจะได้เงินคืนก็อาจสามารถเขาเรียกว่ามีมูลค่าเวนคืนเงินสดด้วย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
ก็กลับมาได้
คือ
อาจจะไม่ได้เท่ากับเบี้ยประกันรวมที่เราจ่ายนะครับแต่ถ้าปล่อยไปเรื่อยๆเช่นทิ้งไปเรื่อยๆเช่นสมมติโชคดีอายุ99
ค่ะ
เช่นเราทำวงเงินคุ้มครองไว้1ล้านวันนั้นได้1ล้านเลยนะ
อ๋อ ถ้าอยู่ถึงจนถึงกำหนด
ใช่ มันก็จะเงินมันก็จะโตไปเรื่อย
คือถ้าเกิดคำว่าตลอดชีพเนี่ยเขาก็มีกำหนดอายุเหมือนกันส่วนใหญ่จะเป็น99ปีใช่ไหมคะ
ๆส่วนใหญ่ที่สัญญาเลยจะครบที่ 99
90 คือถ้าเกิดอยู่จนถึง99
ใช่
คุณก็ได้เงินคืนด้วย
เงินคืนใช่แล้วครับ
โอ้นี่แบบนี้ก็ดีนะนี่สำหรับเหมาะคนที่เป็นต้องการความคุ้มครอง
ใช่ ใช่
แบบระยะยาวตลอดชีพเลยเนาะ
ใช่ครับแล้วเป็นมรดกได้
เออวางแผนมรดกได้ด้วย
นะครับ ใช่ครับส่วนแบบที่3ก็จะเป็นเขาเรียกว่าแบบสะสมทรัพย์
ค่ะ ค่ะ
ก็คืออันเนี้ย ผมว่าคนใน พูดง่ายคุ้นเคยที่สุดแล้วเพราะว่าเป็นแบบประกันที่พูดง่ายเราเข้าธนาคารเดี๋ยวนี้เราเห็นมันบ่อยมากก็คือเขาเรียกว่าแบบสะสมทรัพย์แต่อยู่ที่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็จะมีลูกเล่นเช่นสะสมทรัพย์25
ใช่
ปี 10 ปีอย่างเงี้ยแต่ชำระเบี้ยอาจจะไม่ครบก็ได้เช่น
ใช่ค่ะ
ชำระเบี้ยแค่ 5 ปีคุ้มครอง 10 ปีชำระเบี้ยแค่
อืม
15 ปีคุ้มครอง 25 ปีอันนี้ก็จะมีลูกเล่นของแต่ละบริษัทที่รับประกัน
25ปี อืม
นะครับแต่แบบนี้ข้อดีคือ มันเป็นการอย่างที่บอกมันตรงๆคือสะสมทรัพย์เพราะฉะนั้นคนที่จะทำแบบนี้คือต้องการสะสมทรัพย์จริงๆ
อ
นะครับแต่มันก็จะมีข้อเสียคือถ้าเราส่งไม่ครบตามสัญญา
ืม ค่ะ
อาจจะดูถูกแล้วเราเวนคืนก่อนอาจจะขาดทุนนะครับ
อ
เพราะฉะนั้นอันืเนี้ยข้อดีคือจะเหมาะสำหรับคนที่อยากจะออมเงินจริงๆและมีวินัยทางการเงินจริงๆนะครับเพราะว่ามันเราเห็นสมมุติว่าวันเราไปซื้อครั้งแรกปุ๊บเราจะเห็นเลยว่าตอนปลายทาง
ม อืม ค่ะ จะได้เงินเท่าไหร่
โปรเจกต์เนี้ยโครงการเนี้ยจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
ข้อดีคือความแน่นอนของผลตอบเขาเรียกว่า ผลประโยชน์รวมของโครงการนะครับแต่ถามว่าผลประกอบการหรือ
ค่ะ
กำไรหรือ return จะเยอะไหมอาจจะไม่ได้เยอะมากใช่เพราะว่ามันก็เพราะส่วนใหญ่ไปอิงพันธบัตรรัฐบาล
ไม่เยอะมาก ใช่
นะครับตรงนี้
เพื่อให้มันมีความคุ้มครองได้แล้วก็ไม่มีความเสี่ยง
ใช่ ใช่ครับแต่ในไม่ว่าจะเป็นตลอดชีพจะช่วงระยะเวลาหรือสะสมทรัพย์พวกนี้ก็หักภาษีได้อยู่ในแสนแรกนะครับตรงนี้เหมือนกันคือจุดเด่น
มากนะ อืม ยังคงมีสิทธิพิเศษทางด้านภาษีอยู่
ใช่ใช่
แล้วแบบที่สี่นะคะ
แบบที่ 4ก็เพิ่งมาประมาณ 5-6 ปีหลังเขาเรียกว่าแบบเงินได้ประจำหรือเขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
annuity หรือบำนาญ ซึ่งเนื่องจากมันมีการเปลี่ยนกฎหมายของสรรพากรบอกว่าเฮ้ยคนไม่ค่อยออมระยะยาวเลยอะเพราะสะสมทรัพย์10
ใช่
ปีก็จบแล้ว20 ปีจบแล้วยังไม่เกษียณเลย
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
ทำยังไงดีคนถึงมีเงินเกษียณ รัฐบาลหรือสรรพากรก็เลยบอกว่างั้นต้องจูงใจด้วยการให้บริษัทประกันเนี่ยออกแบบประกันอะไรมาบางอย่างที่จะจูงใจให้คนมีเงินเกษียณหลังอายุ 55 ก็เลยเป็นที่มาว่าถ้าสมมติว่าวันนี้
เกษียณได้ค่ะ
คุณกระแตทำวันนี้เลยทำแบบบำนาญต้องชำระเบี้ยไปถึงอายุ55หรือ60นะ
อ๋อ
ถึงจะได้เงินคืน คือบังคับเลย เพราะงั้นระหว่างทางไม่มีอะไรคืนนะเหมือนกับบริษัทเขาจะเอาเงินไปบริหารก่อน
อืม
เพราะงั้นเงื่อนไขคือแบบบำนาญคือต้องรับบำนาญหลังอายุ55อันนี้คือกฎเกณฑ์ที่สรรพากรถึงจะให้หักภาษีได้
อืม แต่อันนี้นี่คือทางบริษัทประกันเองเขาสามารถเอาเงินไปบริหารจัดการออกมาเป็นผลตอบแทนให้เราไหมคะหรือไม่
ใช่ ก็คือการันตีว่าหลังอายุ55หรือ60แล้วแต่แบบประกันนะครับจะมีเงินคืนแบบประจำทุกปี
ค่ะ อืม
เช่นสมมติว่าเงินคืนตั้งแต่อายุ60
ค่ะ
ถึง85เป็นติดต่อกัน25-26 ปีเนี้ยนะครับเท่าๆกันเลย ซึ่งแบบนี้ข้อดีคือ ผมจะมักจะใช้ในการวางแผนการเกษียณอายุแบบแน่ๆชัวร์ๆ
คือเวลาที่เราตั้งแผนไปแล้วว่าหลัง55เราจะมีเงินใช้เท่าไหร่ตัวนี้ก็จะเป็นอีกก้อนหนึ่งเหมือนกันที่จะมาช่วยใช้จ่ายตรงนี้
ใช่ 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 ใช่แล้วหักภาษีได้
ได้ด้วย
เพิ่มจากแสนแรกเพิ่มอีกไม่เกินอีกสูงสุดอีก200,000แต่ไม่เกิน
ค่ะ
15% ของเงินได้แต่ต้องไปรวมกับ
ของเรา
RMF LTF เอ้ย RMF กับตัว
บำนาญ
กองทุนสำรองเลี้ยงชีพตรงนี้เพิ่มนะ ครับใช่ใช่ครับ
Provident Fund ด้วย อันนี้เป็น4ประเภทของประกันชีวิตที่เราค่อนข้างคุ้นเคยกัน
ใช่ ถูกต้องครับ อันนี้คือ basic เลยที่4แบบนี้คนไม่ว่าจะตัวแทนที่ไหนนะครับหรือ ลูกค้าที่เข้าไปตามสถาบันการเงินที่เป็นมีประกันขายเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีแบบนี้กันหรือตามแบงก์จะมีแบบทั้ง2แบบทั้งแบบสะสมทรัพย์ตลอดชีพหรือไม่ก็ตัวบำนาญก็มีครับ
ค่ะ คือจริงๆพอเราฟังแบบนี้แล้วว่าตัวประกันเองเขาก็จะมีหน้าที่ของเขาเนี่ยเฉพาะตัวเหมือนกันนะคะแต่ว่าหน้าที่แต่ละแบบเนี่ยก็จะมีความแตกต่างใช่
ใช่ ถูกต้องครับ จุดเด่นของเขา
จุดเด่นที่มันต่างกันออกไป
ที่จะรองรับประโยชน์ให้กับลูกค้าในแต่ละเป้าหมายทางการเงิน
แต่ว่าการพัฒนาการของประกันไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
เราเห็นพัฒนาการอะไรใหม่ๆขึ้นมาสินทรัพย์หรือผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่ออกมาใหม่บ้างคะ
ก็ตอนนี้ถ้าที่จะมาแรงหรือคนจะเริ่ม
สนใจเนาะ
ได้ยินแล้วUnit Link Unit Link
ใช่
เขาเรียกว่าแบบประกันควบการลงทุน
นี่ไง
นะครับก็เป็นนวัตกรรมใหม่
มันดูใช่มันดูตอนแรกแบบเอ๊ะขัดกันหรือเปล่าประกันกับการลงทุนนี่เราเข้าใจมาตลอดประกันมันคือต้องการเป็นเครื่องมือที่ช่วยป้องกันความเสี่ยงแล้วลงทุนล่ะจะทำยังไงมันคือยังไงคะ
ครับ ใช่ ครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่คนที่มีประสบการณ์หรือคนที่เป็นลูกค้าประกันเนี่ยบางทีอยาก จะมีการลงทุนบ้าง อยากจะได้ return มากกว่าสะสมทรัพย์ที่แบบประกันที่มันมีอยู่มีแค่ 2-3% ไม่พอแล้วอยากจะมี return มากกว่านี้ทำยังไง
เงินเฟ้อก็โต 3% แล้วนะ
แต่ไม่กล้าไปลงไม่กล้าไปซื้อกองทุนเองไม่กล้าไปลงทุนในหุ้นเองไม่มีประสบการณ์ทำยังไงเพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่นวัตกรรมที่บริษัทประกันเนี่ย
อืม ค่ะ
ได้พัฒนาขึ้นมาก็คือเราจะต้องเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้าแล้วนะครับบริษัทประกันก็จะทำหน้าที่ว่าต้องออกแบบสินค้าอะไรบางอย่างที่ มีสิทธิ์ให้ลูกค้าเลือกไปลงทุนเองได้
อ๋อมีสิทธิ์ให้ลูกค้าเลือกไปลงทุนเองได้
พร้อมกับยังมีทุนประกันคุ้มครองให้ด้วย
อือ
อันนี้มันก็เลยเป็น matching เป็น match กันระหว่าง แบบประกันแบบแรกเขาเรียกว่าแบบชั่วระยะเวลาคือเน้นคุ้มครองเป็นหลัก
ค่ะ
กับการลงทุนกับผ่านกองทุนรวมมา match กัน มาผสมกัน
คือคุ้มครองอย่างเดียวแต่ก็มีโอกาสได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นด้วย
ถูกต้องครับเช่นสมมติเราลูกค้ายินดีให้เงินมา สมมติเบี้ยประกันเป็น 50,000 บาท
ค่ะ
อาจจะเป็นส่วนหนึ่งคุ้มครองไปแล้วบางส่วน แล้วแต่ทุนประกันที่ลูกค้าเลือกนะครับว่าจะเลือกทุนประกันเท่าไหร่ส่วนที่เหลือไปลงทุนในกองทุนเลยนะ
อืม อ๋อ
ใช่ ในกองทุนรวมที่บริษัทประกันนั้นๆ ไปเลือกมาให้ลูกค้า เช่นบริษัทนี้ไปเลือกกองทุน
A B C D มา
อย่างบลจเรามี25บลจ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ เราบริษัทประกันก็ต้องไปคัดเลือกกองทุนใน 25บลจที่
แต่ละบลจ
ถ้าตราสารหนี้เอาของบลจอะไรดีนะครับตราสารทุนเอาบลจอะไรดี กองทุนต่างประเทศเอาบลจอะไรดีแล้วก็มาดูว่า สมมติบริษัทประกัน A นะครับบอกว่าฉันมีทั้งหมด15กอง
ค่ะ
ให้ลูกค้าเลือกได้เลยจะเอากองไหนเสี่ยงสูงจะให้เป็น
อ๋อ
70-30 เป็นตราสารทุน70ตราสารหนี้30ก็ได้หรือจะเป็นตราสารหนี้ 80เสี่ยงแบบเน้นความเสี่ยงน้อยๆเลยตราสารหนี้80ตราสารทุน20ก็ได้หรือบางคนตราสารหนี้
อืม
100% เลยก็ได้
แต่ว่า
ในเงินที่เหลือจาก
วงในเงินที่เหลือจากที่เขา
การ เขาเรียกว่า อย่างลูกค้าจ่ายเบี้ยเข้ามาใช่ไหมครับมันจะมีการหักค่าใช้จ่ายอันนี้ต้องเข้าใจตรงนี้เลยนะครับว่าคือเหมือนเราซื้อแบบประกันทั่วไปแบบประกันทั่วไปเนี่ยเราซื้อปุ๊บเราไม่รู้เลยว่าบริษัทประกันไปทำอะไรใช่ไหมครับมันต่างกันตรงนี้ครับบริษัทประกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยปกติเขาจะ มีการไปซื้อเขาเรียกว่า หักค่าใช้จ่ายของบริษัทนะทั้งหมดนะครับว่า
อืมค่ะค่าบริหารจัดการอืม
หักค่าบริหารจัดการทั้งหมด เหลือไปลงทุนอันนี้คือแบบประกันทั่วไป4แบบแรกที่ผมพูดไปนะครับเขาจะไปลงทุนแต่ลงทุนเนี่ยเนื่องจากแบบประกันมัน
ค่ะ
fix ว่าจะเงินคืนเท่าไหร่ลงทุนเสี่ยงมากไม่ได้
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นบริษัทประกันเลยจำเป็นต้องลงทุนในสินทรัพย์ที่เสี่ยงต่ำๆก็จะมีพวก
อืม พันธบัตรรัฐบาล
ธนาคารพันธบัตร หุ้นกู้บ้างนะครับอาจจะขอมาลงทุนอสังหาบ้างนิดหน่อยแล้วแต่นโยบายของบริษัทประกันนั้นๆ
อืม แต่ว่าสัดส่วนส่วนใหญ่ก็จะเทไปทางฝั่งของบอล
บอนด์หรือพันธบัตรรัฐบาลพันธบัตรรัฐวิสาหกิจทั้งหมดเพราะฉะนั้นการที่โอกาสที่จะได้ยิวสูงในส่วนของแบบประกัน4แบบแรกเนี่ยค่อนข้างยากมากๆแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
สิ่งที่ต่างกันคือพอแบบประกัน Unit Link ก็คือพอลูกค้าจ่ายเบี้ยเข้ามาหักค่าใช้จ่ายบริษัททั้งหมด
ค่ะ
หักค่าประกันภัยเขาเรียกว่า cost of insurance ที่เหลือไปลงทุ
อืม
นในกองทุนที่ลูกค้าที่บริษัทเลือกมาให้แล้ว
สนใจ เลือกมาให้แล้ว
แล้วแต่ว่าลูกค้ารับความเสี่ยงได้เท่าไหร่
ค่ะ
ตรงนี้แหละครับคือเงินส่วนที่เหลือไปลงทุนตามสภาวะหรือตามความเสี่ยงที่ลูกค้ารับได้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้สำคัญคือลูกค้าจะต้องมี
อืม
ความเขาเรียกว่ามีความเข้าใจตัวเองว่า ฉันรับความเสี่ยงได้เท่าไหร่
อ๋อ
ถูกไหมฮะ บางที ความเข้าใจตรงนี้บางคนไม่รู้ครับ
ค่ะ
ก็ เฮ้ยก็อยากได้สูงๆอ่ะแต่จริงๆตัวเองอาจจะนอนไม่หลับถ้า เงินมัน
มันมีความผันผวนเนาะ
ใช่มีความผันผวนนอนไม่หลับอันนี้อาจจะไม่เหมาะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะซื้อแบบประกัน Unit Link ตรงนี้ครับจะเป็นส่วนที่กลต.จะเข้ามาควบคุมแล้วคุณจะต้องทำแบบประเมินความเสี่ยง
อืม
เหมือนเราซื้อ LTF RMF หรือซ้ำกองทุนเหมือนกันเลยครับ
เหมือนเลยนะ ค่ะ
ว่าเราจะรับความเสี่ยงได้เท่าไหร่ด้วยเราถึงจะมาจัดพอร์ตกันนะครับ
ฟังแบบนี้แล้วมันน่าสนใจมากเลยนะคะคุณสุรกิจคือเรากำลังอยู่ในช่วงที่ทุกๆคนต้องมีการปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลงเนาะอย่างตัว
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
Unit Link เนี่ยก็จะเข้ามาช่วยเติมเต็มในส่วนทั้งของการคุ้มครองแล้วก็การลงทุนให้มันควบคู่กันไป
ใช่ครับ
และลักษณะสำคัญสำคัญของ Unit Link มันมีอะไรบ้างคะ
ตรงนี้แหละครับที่ก่อนจะไปถึงลักษณะสำคัญเดี๋ยวผมขอเพิ่มนิดนึงนะครับว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วเครื่องมือ Unit Link มันเลยเอามา match กับคนที่อยากจะวางแผนการเงินอันนี้ผมขอแทรกนิดนึงเพราะว่า เนื่องจากแบบประกันแบบเดิมเนาะ
ใช่ค่ะ
ส่ง20คุ้มครอง99หรือส่ง15คุ้มครอง25เราสมมติเราอยากได้เงินคืนนะปี23
อ้าว
โอ้ยเฮ้ยมีปัญหาละ
ใช่มันจะยุ่งยากกันนะคะมันจะไม่คุ้มกัน
ถูกไหมฮะ ใช่เอ๊ะบางเราอยากจะได้แบบบำนาญได้ไหม25เราไม่เอายังไม่เอาเงินก้อนได้ไหม คือถ้าแบบประกันแบบ10สะสมทรัพย์15ปี
ค่ะ
25ปีชำระเบี้ย15ปีเนี่ย25เนี่ยปีที่25เราได้เงินก้อนเลย
ใช่ค่ะ
แต่เรายังไม่อยากได้อะถ้าได้เงินก้อนก็เดี๋ยวไปใช้หมด
เราอยากได้เป็น เดี๋ยวหมด
ทำยังไงอะ เราจะเก็บไว้ได้ไหมส่วนใหญ่บางทีบริหารไม่ได้คืออยู่ที่เก่าอาจจะได้ return น้อยเราอยากจะได้เป็นบำนาญได้ไหมทำได้ไม่ได้แบบประกันรุ่นเก่ามันจะ ค่อนข้างตายตัว
อ๋อ
งั้นตัวแบบประกัน Unit Link คล้ายๆเปรียบเทียบผมจะเปรียบเทียบกับลูกค้าเสมอว่า มันคือการตัดเสื้อผ้าไปพอดีตัว
อ๋อให้มันฟิตกับตัวเราให้มันพอดีกับตัวเรา
ใช่ ใช่แต่ถ้าเราซื้อแบบประกันแบบทั่วๆไปมันคือการเหมือนเราซื้อไซส์
เสื้อสำเร็จ
S M L อ่ะมันอาจจะพอดีไซส์ S M L เจ้านี้อาจจะไม่ตรงกับเราก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับเพราะงั้นข้อดีของ
อืม
Unit Link มันก็เลยทำเหมาะกับการวางแผนให้มันตรงตามเป้าหมายเพราะงั้นมันก็เลยจะมาเข้าเรื่องว่าเอ๊ะแล้วแบบประกันตัว Unit Link มันมีลักษณะสำคัญยังไงนะครับก่อนอื่นผมก็คือ บางคนจะถามว่าเอ๊ะแล้วมันต้องจ่ายเบี้ยกี่ปีด้วยนะครับตอนนี้มันเริ่มมีแล้วการที่จะสามารถจ่ายเบี้ยได้แบบ2แบบ
สองแบบเหรอคะ
คือแบบครั้งเดียว
อ๋อ
ปกติคุณกระแตซื้อกองทุน
ใช่ค่ะ
เป็นครั้งครั้งไปถูกไหมบางทีเราอยากปีนี้อยากซื้อเยอะปีนี้อยากซื้อน้อยก็ซื้อเป็นครั้งครั้งเดี๋ยวนี้ก็มีนะครับ
ใช่ค่ะ ได้
Unit Link ก็สามารถทำได้
อืม
ก็คือครั้งเดียวเลยเช่นมีเงิน3ล้าน5ล้าน10ล้าน
ลงที่ Unit Link หมด
ลง Unit Link ไปเลยนะครับส่วนหนึ่งก็เอาไปซื้อประกันนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีคุณทุนประกันเพิ่มประมาณ
อืม
10% นะครับส่วนที่เหลือเป็นลงทุน
ค่ะ
หักค่าใช้จ่ายปุ๊บไปลงทุนนะครับอันนี้คือแบบแรกก็คือแบบครั้งเดียวนะครับ
แบบที่หนึ่งครั้งเดียว
แต่ส่วนแบบที่2จะเป็นแบบเหมือนประกันปกติทั่วไปก็คือเป็นรายงวด นะเป็นงวดงวดไปนะครับก็ตรงนี้แหละครับที่จะมีลักษณะสำคัญที่เข้ามาเกี่ยวแล้วว่าข้อดีของมันหรือลักษณะสำคัญที่เราจะต้องเข้าใจก็คือจะมีประมาณ 7-8 เรื่องนะครับข้อที่1ก็คือเรื่องแรกก็คือระยะเวลาคุ้มครองเนี่ย ไม่กำหนดละ ถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
เพราะปกติ สัญญามันจะมี fix ไว้10 ปี20
ฟิกใช
ปีใช่ไหมครับอันนี้
่ ไม่
จะลงกี่ปีปุ๊บไม่สนใจแต่คุณจะถือยาวเท่าไหร่ก็ได้ Unit Link มันอยู่ที่ว่าเราจะพอใจถือครองกรมธรรม์เนี้ยไปกี่ปีอยู่ที่เราอาจจะ99ก็ได้นะครับแต่สูงสุดคือ99เหมือนกันนะฮะ
อืม นี่ก็คือคล้ายๆกับการลงทุนในหุ้นเหมือนกันนะคะ
ใช่
เรามีสิทธิ์ที่จะอยู่หรือจะออกก็ได้ค่ะ
ถือยาวไปได้เรื่อยๆนะครับตรงนี้ขึ้นอยู่กับเราพอใจนะครับ
อันนี้คือลักษณะสำคัญข้อแรกเองนะ
ข้อแรกก็คือ
ข้อที่สอง
ระยะเวลาคุ้มครองไม่กำหนดข้อ2ก็คือ
ค่ะ
ทุนประกันสามารถเลือกเองได้ด้วยนะครับว่าอยากได้ทุนประกันสักเท่าไหร่
อืม
นะครับทุนประกันที่เราสามารถเลือกได้เนี่ยอยู่ที่ช่วงนี้สมมุติว่าเราอย่างผมมีลูกเล็กใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราอยากได้ทุนประกันสูงอ่ะ บางทีตรงนี้ทำได้มันสามารถสมมติเราจ่ายเบี้ยประกันเท่านี้สามารถเลือกทุนประกันที่มันต่างขึ้นไปได้ เลือกสูงได้เลยนะครับ
อืม
แต่ถ้าเลือกทุนประกันสูงค่าใช้จ่ายประกันก็สูงด้วย
ก็สูงตามใช่ค่ะ
เงินเหลือไปลงทุนก็น้อยลง
น้อยลง
อันนี้อยู่ที่ความพอใจละเราก็ต้องยอมรับตรงนี้
ขึ้นอยู่กับเป้าหมายแล้วเนาะว่าเรามีอะไรอยู่ถ้าสมมติเป็นเรื่องของลูกเนี่ยอาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องเสี่ยงสูงมากก็ได้นะคะ
ใช่ ใช่ ใช่ถูกต้องครับแล้วก็อย่างบางคนฉันไม่มีภาระเลยอาจจะขอทุนประกันขั้นต่ำที่บริษัทกำหนดก็ได้เพราะฉะนั้นทุนประกันอยู่ที่เราเลือกเองได้เลยว่าเราอยากจะได้เท่าไหร่และที่สำคัญคือทุนประกันยืดหยุ่นได้ด้วยนะฮะ
จะได้พอไหวอยู่ หึ หมายถึงว่า
เช่นสมมติว่าวันนี้คุณกระแตบอกฉันไม่มีภาระ
ค่ะอยากลงเยอะ
ทุน จ่ายเบี้ยประกันไปก้อนหนึ่ง วันนี้ทุนประกันขอแค่ล้านหนึ่งก็พอ
ๆอ่ะ
ผ่านไป3ปีคุณกระแตวันนี้ไปซื้อบ้านราคา5ล้าน ทุนประกันควรจะ cover ราคาบ้าน
ใช่ค่ะ
ขอปรับทุนประกันเป็นจาก1ล้านเป็น5ล้านได้เหมือนกันนะฮะ
อืมได้เหมือนกันเหรอคะก็ยังต่อเนื่องไปได้เลย
ใช่ ทางนั้นที่จ่ายเบี้ยเท่าเดิมไปเรื่อยๆแต่จุดๆๆนะฮะมีเงื่อนไขคือ
โอ้ ว่า
วันที่จะขอเพิ่มทุนประกันเนี่ยวันนั้นสุขภาพคุณกระแตต้องดีนะ ไม่ใช่ว่า
ต้องดีเหมือนตอนก่อนเข้า <chuckles>
วันนั้นป่วยนู่นนี่ความดันเข้ามาไม่ได้ละ การเพิ่มทุนประกันก็มีเงื่อนไขนิดนึงแต่มีสิทธิ์ที่จะต้องบอกว่ามีสิทธิ์ที่จะเพิ่มได้นะครับ
อืม โอ้สิ จริงๆแค่รักษาสุขภาพร่างกายก็ได้แล้วเนาะ
ใช่ครับ
อืม
ส่วนข้อ3ก็คือ
ค่ะ
จริงๆแล้วผู้ประกันวันนี้เลือกเบี้ยประกันที่ตัวเองสามารถจ่ายเบี้ยได้เลยว่าจะเลือกเบี้ยประกันเท่าไหร่
ไม่ต้องไปตามกฎกำหนดของบริษัทไหนองค์กรไหนแล้วเนาะ
ใช่คือเราเลือกเลยว่าอยากจะได้เบี้ยประกัน 30,000 บาทต่อปีอยากจะได้เบี้ยประกัน 50,000 บาทต่อปีหรือ 200,000 ต่อปี
35,000อะไรอย่างงี้ก็ได้กำหนดได้เองหมดเลย
ได้หมด รวมถึงรายเดือนด้วย เดือนหนึ่งอยากจะคุณแตบอกว่าวันนี้อยากจะเก็บเดือนละ
อ๋อ
2,000 ได้ไหมได้ครับผ่าน Unit Link ก็ทำได้หักก็สามารถตั้งระบบ
อืม
2,000 ต่อเดือนไปก็ได้
ก็ให้มันรันของเขาไปเรื่อย
ใช่เพราะงั้นเบี้ยประกันอยู่ยืดหยุ่นแล้วอยู่ที่เราความพอใจนะครับ
ๆอืม
เพราะงั้นส่วนที่4ข้อที่4ก็คือระยะเวลาของการชำระเบี้ย
ค่ะ
อย่างตรงนี้คือจุดเด่นอีกตัวหนึ่งคือเนื่องจากแบบประกันทั่วไปเนี่ยมันจะถูก fix ไว้ที่15ปี20ปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวยืดหยุ่นของการเขาเรียกว่าการชำระเบี้ยประกันเนี่ยยืดหยุ่นเนี่ยมันสามารถที่จะ
ค่ะ
ระหว่างทางมีปัญหาหยุดจ่ายเบี้ยได้
อ๋อเนี่ยแหละที่ดีค่ะ
ใช่
คือเขาเข้าใจจริงๆว่าถึงบอกเป็นการตัดชุดให้พอดีกับเราอะ
ใช่ ถูกต้องครับแล้วระหว่างหยุดจ่ายเบี้ยยังมีคุ้มครองด้วยนะฮะ
อืม
ใช่อันนี้คือสำคัญเหมือนกันนะครับข้อถัดไปก็คือข้อที่5ก็คือผลตอบแทนอันนี้สำคัญผลตอบแทนไม่ตายตัวแล้วนะฮะ เพราะอะไรครับ
เรามีโอกาสทางการลงทุนใช่
เพราะเราเลือกเอง
ใช
รับความเสี่ยงเอง
่ ใช่ค่ะ
ตอนนี้สำคัญคือถ้าขาดทุนกองทุนตกเราก็ต้องยอมรับความผันผวนของมัน
เราต้องยอมรับสิ่งที่เราเลือกไปแล้วนะ
ตรงนี้ใช่ ใช่นะครับ
อืม
ข้อที่6ก็สามารถที่ คือการไถ่ถอนของเงินเนี่ยของเงินคืนจากแบบประกันเนี่ยมันยืดหยุ่นได้
ค่ะ
งั้นไม่จำกัดแล้วว่า ครบ20ปีถึงจะถอนเงินได้บางปีที่10 15
ก็สามารถทำได้
เฮ้ยเรา พอมีมูลค่าหน่วยเราสามารถถอนเงินมาใช้บางส่วนก่อนได้ด้วย
อ
อันนี้คืวามยืดหยุ่นของเงินที่เราขอคืนก่อนได้บางส่วนหรือจะทั้งหมดแล้วแต่เงื่อนไข
ม แสดงว่าโฟลว์เงินก็จะดีขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
แล้วก็ข้อที่7ล่ะคะ
ข้อที่ 7อันเนี้ย อาจจะตรงกับเขาเรียกว่าบางคนงงนะเอ๊ะมันบริษัทประกันเนี่ยข้อ7คือเปิดเผยค่าใช้จ่ายแล้วด้วยได้ด้วยนะต้องเปิดเผยค่าใช้จ่ายด้วย
ยังไงอะ อ๋อ
เช่นหักค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่หรือลงทุนเท่าไหร่จะมี
ค่ะ
report ส่งให้ลูกค้าปกติแบบประกันทั่วไปไม่มี
อืม อันนี้คือทุกเดือนไหมคะ report ตัวนี้
ส่วนใหญ่เป็นปีละครั้งครับ
นี่ก็จะได้เห็นภาพการบริหารจัดการเนาะ
แต่ถ้าเราต้องการเพิ่มเนี่ยลูกค้าสามารถขอ request จากบริษัทรับประกันนั้นได้ว่าอยากจะรู้ว่าตอนนี้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
อ๋อ อืม
นะครับตรงนี้
อันนี้
และข้อที่8ก็คือยังเหมือนเดิมอยู่คือสามารถซื้อ เขาเรียกว่าสัญญาเพิ่มเติมตัวสุขภาพได้
ค่ะ สัญญาเพิ่มเติม
เหมือนแบบประกันทั่วไป ตรงนี้แหละครับ มันก็จะมีประมาณ 7-8 ข้อที่เป็นจุดที่ ตัวแบบประกันควบการลงทุน
Unit Link
Unit Link เนี่ยสามารถทำให้กับลูกค้าได้
แล้วถ้าเกิดคนที่สนใจแล้วค่ะแต่ว่าอยากจะรู้ว่า
ตรงนี้
ก่อนจะทำ Unit Link จริงๆเราไปคุยใช่เราควรรู้อะไรกันบ้างคะ
สำคัญเลย อันที่ 1ครับรู้ว่าคนขายคนนั้นเนี่ยมีสิทธิ์ขายจริงหรือเปล่าก็คือต้องดูว่าเขามีสิทธิ์
อ๋อได้ license หรือเปล่า
IC license หรือเปล่าเพราะว่าคนนั้นเนี่ยบางทีอาจจะมีคนแนะนำมาแล้วเขาไม่มีสิทธิ์ขายหรือเปล่านี่ก็ต้องระวังนะครับอันที่2ตัวเองต้องรับความเสี่ยงในฐานะเขาเรียกว่าเวลาทำ
ค่ะ
risk profile ก็คือตัว แบบสอบถามความเสี่ยงเนี่ย
ค่ะ
ต้องดูว่าเราเหมาะหรือเปล่าดูว่าเราใช่
เราเหมาะกับความเสี่ยงแบบไหน
ไม่ใช่ว่า คนที่มาแนะนำบอกว่าพี่รับความเสี่ยงได้สูงจังสูงเนี่ยเดี๋ยวผมจัดให้เลยเราควรจะต้องมีความรู้ว่าทำไมเราถึงต้องเลือกกองทุนหุ้นสัดส่วนที่เยอะ หรือน้อยอันนี้อยู่ที่ความเสี่ยงของเราเพราะงั้นถ้าสุดท้ายเราทำโปรไฟล์ออกมาทำคะแนนออกมาแล้วได้คะแนนน้อยแสดงว่าเราเป็นคนรับความเสี่ยงได้น้อยนะก็อาจจะต้องยอม
อืม ใช่ใช่ค่ะ อืม
เพิ่มในพอร์ตตราสารหนี้หน่อยอันนี้คือข้อสำคัญบางทีความเข้าใจอาจจะมองว่าเฮ้ยคนมาลงแบบเนี้ย
อืม
ผลตอบแทนเยอะกว่าแน่นอนอันนี้ไม่ใช่นะครับต้องยอมรับความเสี่ยงเองด้วยตรงนี้สำคัญ
อันนี้ถือเป็นข้อคิดที่ดีที่ฝากไว้เลยนะคะในเรื่องของการแสวงหาผลตอบแทน
ใช่ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ยิ่งสูงมากเท่าไหร่มันก็ตามด้วยความเสี่ยงมากเท่านั้นและถ้าเกิดคุณไม่มีความรู้หรือไม่ศึกษาก่อนการลงทุน
ใช่ ครับ
นั่นคือความผิดมานานเลย
ถูกต้องครับ
วันนี้ขอบคุณคุณสุรกิจมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ได้ครับสวัสดีครับ
ได้เคล็ดลับแล้วก็ทำความรู้จักกับ Unit Link มากขึ้นแล้วนะคะหวังว่าวันนี้ข้อมูลต่างๆเนี่ยจะสามารถทำให้การลงทุนแล้วก็แผนการใช้ชีวิตของแต่ละท่านเนี่ยสามารถสร้างความมั่งคั่งได้อย่างยั่งยืนกันนะคะแต่สำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะดิฉันและทีมงานต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ